ทุกคนคะอย่างนี้เราสิถามบ่คะ ถามว่า
ถามว่าบัญชีธกสน่ะมีอยู่ผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชน
แต่ว่าบ่มีหยัง
บ่มีอยู่ธนาคาร
อันนี้คือบ้านน้องสาดเด้อค่ะ ขณะนี้เราอยู่ที่บ้านหนองชาติอำเภอสิรินธรค่ะ นี่คุณแม่ถามว่า ผูกอยู่บัตรกับธกสแต่ว่าบ่ได้ผูกกับธนาคารเราอะ โอ้ยผู้แทนกับบ่จ้าสิเว้าแล้วเด้อ พี่น้องคะ พี่น้องคะพี่น้องทุกท่านคะธกสมันก็คือธนาคาร ใช่บ่ อ่ะบอกยังไงเลยค่ะ อ่ะอีแม่จ๋าสรุปว่าอีแม่ผูกกับธนาคารหรือยังจ๊ะ
บ่ได้ผูกผูกกับธกส
เอาพี่น้องค่ะเรียนทุกท่านค่ะวางเงินหมื่นสิโอนเข้าให้พ่อแม่พี่น้องทางบัญชีธนาคารที่ผูกกับบัตรประชาชนอีแม่เราเลยว่าเราบ่ได้ผูกกับธนาคารเราผูกกับธกส เรียนทุกท่านค่ะว่าธกสนี่มันย่อมาแต่ย่อมาจากธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ สสรุปว่าธกสเป็นธนาคารป่ะจ๊ะ
แม่นบ่ บ่ฮู้บ่ฮู้ยอมรับ
โอเคสรุปว่าฮู้แล้ว